การปฏิบัตินะ เรียนหลักของการปฏิบัติเราก็ต้องลงมือทำ ดู หน้าตาพวกที่นั่งข้างหน้านี้โอเคนะ ใช้ได้ เราสะสมของเราไปเรื่อยๆมันไม่ใช่งานที่ทำเสร็จในวันสองวัน ก่อนหลวงปู่เทศท่านเคยบอกว่าการปฏิบัติธรรมนั้นก็ทำกันทั้งชีวิต กระทั่งท่านภาวนา จนพ้นกิเลสแล้วท่านก็ยังภาวนายังปฏิบัติ หลวงพ่อเคยขึ้นไป กราบหลวงปู่เทศคราวหนึ่ง ตอนนั้นท่านเพิ่งสร้างมณฑปใหม่ๆท่านย้ายจากกุฏิเก่าไปอยู่ในมณฑป ผนังมันเป็นกระจกนะมณฑป ท่านให้หลวงพ่อไปนอนที่กุฏิเก่าท่าน มองมันอยู่สูงกว่าตัวมณฑป มองเข้าไปเนี่ยเห็น ข้างใน เราเดินทางนั่งรถทัวร์ไปทั้งคืนแล้วก็ง่วงเต็มทีแล้ว ก็อยากจะนอน เห็นหลวงปู่ อายุ จะ90อยู่แล้วเดินจงกรม เห็นท่านเดินตะคุ่มตะคุ่มอยู่ เราก็นึกเดี๋ยว ท่านเลิกเดินแล้วนะ เราก็จะได้นอน ท่านก็เดินไป5 ทุ่มกว่า 5 ทุ่มกว่าแล้วก็ท่านก็พักเราก็ได้ลงไปนอน ไปนอนอยู่ปลายเตียงเก่าของท่าน ตี 3ได้นะหนาวจัดนะ ลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมา เอ้าหลวงปู่เดินจงกรมอยู่แล้วตี 3ผู้เฒ่าอายุตั้ง80กว่าเดิน แต่นั้นก็มองไม่ชัดนะว่า ท่านเดินจงกรม เดินท่าไหนเนาะ นึกในใจนะว่า หลวงปู่ท่านเดินจงกรมเนี่ยมือท่านอยู่ยังไง เอามือไว้ข้างหน้าหรือมือไว้ข้างหลังหรือมือยังไง พอนึกสงสัยนะท่านก็เดินเหวี่ยงแขน เหวี่ยงให้ มากๆเลย เราเห็นแล้วก็เข้าใจ เดินด้วยความมีสติ ไม่ใช่เดินท่าไหน นี่อยู่กับครูบาอาจารย์นะก็ได้เรียนรู้ คำสอนนะโดยที่ท่านไม่ต้องพูดเท่าไหร่หรอก เราดูเอาท่านทำให้ดู เสร็จแล้วท่านก็บอกว่าการภาวนานะ ตอนเจอท่าน บอกการปฏิบัตินะก็ทำกันตลอดชีวิต เมื่อเราสงสัยหลวงปู่จะเดินไปทำไม เมื่อเรา ภาวนานะปฏิบัติทำของเราทุกวันทุกวัน มีเวลาเมื่อไหร่ทำทันทีเลย ทำตั้งแต่ตื่นนอน ตอนที่เราตื่นนอนเนี่ยเราหายใจออกหรือหายใจเข้าอะไร รู้สึกเลยนะ พยายามรู้สึกไว้ ฝึกตัวเอง ท่านบอกสติจำเป็นในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ งั้นตั้งแต่ตื่นนอนเนี่ยหายใจออกหรือหายใจเข้าเนี่ยรู้สึกไป หรือร่างกายอยู่ในอิริยาบถ ในอาการยังไง ตะแคงซ้ายตะแคงขวาอะไรรู้สึก ตั้งแต่ตื่น ตื่นแล้วก็ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยก็รู้สึกไป ถ้าดูจิตได้ก็ดูจิตไปเลย ดูจิตไม่ได้ดูกายเห็นร่างกายมันลุกจากเตียง ร่างกายมันเคลื่อนไหว ฝึกตัวเอง จะกินข้าว จะอาบน้ำจะขับถ่าย มีสติ รู้สึกจิตใจได้รู้สึกไปจิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วรู้ไป รู้สึกจิตไม่ออกไม่ต้องฝืน ดูจิตไม่ได้อย่าฝืนนะ ให้ดูกายเข้าไปเลย ร่างกายหายใจออกหายใจเข้าร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่ง ร่างกายยืนเดินนั่งนอนเลยรู้สึกเข้าไปเลย เสียเวลา เนี่ยทำไปเรื่อยๆนะ ถึงเวลาทำงานทำมาหากิน ถ้าทำมาหากิน ที่ใช้ ร่างกายกำลังร่างกาย อันนี้ภาวนาได้ แต่ถ้าทำมาหากินที่ใช้ความคิด ตรงนั้นไม่ต้องภาวนา ให้สติสมาธิปัญญาจดจ่ออยู่กับงานไม่งั้นทำงานไม่ได้ แต่ถ้าเป็นร่างกายนะ ทำงานที่ใช้แรงกายทำได้ภาวนาได้ เมื่อก่อนสมัยหลวงปู่ดูลอยู่ แม่ค้าขายผักในตลาดเมืองสุรินทร์นะที่ยายสเกียว ยายสเกียวนะขายผักผักเมืองสุรินทร์มันร้อนจัดนะผักมันเหี่ยวเลย เราเดินเข้าไปดู ไม่รู้จักแกหรอกทีแรก โอ้แม่ค้าคนนี้ขายผักนะเหี่ยวมากเลยแต่แม่ค้าเนี่ยผุดผ่องมากเลย สดใส เห็นแล้วโอ้อะไรกันขนาดนี้ ชาวบ้านนะคนขี่สามล้อคนอะไรนะ ภาวนาดีๆเยอะเลย ทำไมเขาภาวนาได้เยอะเพราะภาวนาทั้งวัน เราทำบ้างขี้เกียจบ้างเล่นบ้าง มันสู้กิเลสไม่ไหว อย่างวันหนึ่งฟุ้งซ่านไป10 ชั่วโมงแล้วจะมาภาวนา2 ชั่วโมงสู้กันไม่ไหว พอภาวนาแล้วก็ วัดตัวเองได้นะ วัดความเปลี่ยนแปลงของตัวเองได้ เมื่อวานก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็ไม่เด็กแล้วล่ะก็เรียนจบแล้วทำงานแล้ว เห็นหน้าโอ้ทำไมภาวนาดี เห็นไหมใจมันจืด มันเห็นโลกเนี้ยจืดชืด ก็บอกเขาเห็นทุกข์ ในโลกไม่มีอะไรเห็นแต่ทุกข์ ตัวเองก็ทุกข์คนอื่นก็ทุกข์พ่อแม่ก็ทุกข์ แวดล้อม ด้วยคนที่มีความทุกข์ ปู่ย่าตายายเจ็บป่วยอะไร พอเขาเห็นทุกข์มากๆนะ แล้วเจริญสติเป็นอ่ะ ใจมันก็เบื่อหน่าย คลายความยึดถือออกมา คลายมาเห็นโลกจืดชืด โลกมันก็อยู่ส่วนโลกนะใจมันก็อยู่ส่วนใจ แต่ก็ต้องภาวนาอีกนะเพราะว่า มันยังไม่เสถียร มันยังเบื่อแต่ว่า มันยังไม่ล้าง กิเลสที่ละเอียด งั้นเวลา อยู่กับโลกนะภาวนา ให้สม่ำเสมอ อย่าเว้นช่องโหว่ไว้ให้กิเลสมาเล่นงาน พอจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเราก็ดูโลก โลกที่คนเห็นว่าดีงามสวยงาม ในความเป็นจริงแล้วเต็มไปด้วยทุกข์ ตัวนี้คืออยู่ในขั้นเจริญปัญญานะ จิตต้องตั้งมั่นก่อน จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวไป สัมผัสโลก นะ การเดินปัญญาไม่จำเป็นว่าจะต้องมานั่งในสมาธินะ ใช้ชีวิตปกตินี่แหละ เพราะมันเห็นแต่ทุกข์โลกนี้ไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์ พอเห็นด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง จิตมันจะถอนตัวออกจากโลก ห่างโลกออกไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งอ่ะ มันจะมั่นคง จุดที่มันมั่นคงเรียกว่ามันอยู่เหนือโลกแล้ว คำว่าเหนือโลกก็คือคำว่าโลกุตระ โลกุตระมาจากคำว่าโลกกับอุตระอุตระคืออุดร เป็นทิศเหนือนะอุดร โลกุตระก็คือเหนือโลก ที่เหนือโลกได้นะ เพราะโลกมันจืด มันไม่สามารถดึงดูดให้เราเข้าไป สนใจใยดีมันได้ที่โลกมันจืด เพราะมันมีแต่ทุกข์ไม่ใช่ของดีของวิเศษอะไร เนี่ย การที่เห็นทุกข์นั้นคือการเจริญปัญญาที่แท้จริง ยิ่งฝึกนะ ใจยิ่งห่างโลกไป มันมี สันติสุขเกิดขึ้น สงบสุขสบาย อะไรจะเกิดขึ้นกับโลกมันก็เรื่องของโลก ใจที่เหนือโลกก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่พวกเราตั้งอกตั้งใจ ภาวนาที่หลวงพ่อเห็น ส่วนใหญ่ใช้ได้นะที่อยู่ข้างหน้านี้ จะมีที่ผิดพลาดก็มีเรื่อง จงใจปฏิบัติ พอเราภาวนาเราเห็นสภาวะได้แล้วหัดดูสภาวะ ที่ประณีต ลึกซึ้งนะ อย่างเราจะปฏิบัติธรรมเนี่ยทำไมคนส่วนใหญ่ทำผิด ปฏิบัติแล้วก็บังคับตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะมันเริ่มจาก ตัวโลภตัวตัณหา อยากปฏิบัติ อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดี เนี่ยพอมันเริ่มต้นจากอยากแล้วไม่เห็นว่าอยาก ก็เกิดความจงใจเจตนา จะต้องทำอย่างนี้จะต้องทำอย่างนี้ อย่างเมื่อก่อนหลวงพ่อภาวนาตอนเป็นโยมนะ ตื่นเช้าขึ้นมาหลวงพ่อก็คิดทันทีเลยว่าวันนี้เราจะภาวนายังไง เสร็จแล้วก็จะจงใจทำไปเรื่อยๆอันนั้นใช้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากปฏิบัติ อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีนะ ความอยากเกิดนะรู้ให้ทัน ถ้ารู้ไม่ทันมันจะเกิดความจงใจที่จะทำ บางสิ่งบางอย่างขึ้นมา เช่นเราอยากปฏิบัตินะเราวันนี้เราตั้งใจ ทุกลมหายใจเข้าออกเราจะต้องรู้สึกตัวนั่งเฝ้า การหายใจ จงใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา แทนที่จะรู้กายอย่างที่กายเป็นรู้จิตอย่างที่จิตเป็นก็ไปจงใจ ตัวจงใจคือตัวเจตนา ตัวเจตนาคือตัวกรรม กรรมทางใจเรียกกรรมภพมันสร้างภพขึ้นมาสร้างโลกขึ้นมา ในใจเรา ทันทีที่เรามีความอยากปฏิบัติเราจงใจกำหนดอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมา นี่คือการกระทำกรรม คือการสร้างภพ มีภพที่ไรก็มีทุกข์ทุกที แต่ทั้งภพที่ละเอียดนะ ที่ว่าการปฏิบัตินั้นต้องเข้าฌาน กำหนดจิตเข้าฌาน นึกว่าดีดีดีเหลือเกินวิเศษเหลือเกิน ถ้าภาวนาได้ละเอียดประณีตจริงๆภพ จะรู้ว่า ภพทั้งหลายจะดีวิเศษแค่ไหน ก็ทุกข์นะ ทันทีที่จิตสร้างภพขึ้นมา ปรุง ภพก็คือความปรุงแต่งของจิตนั่นแหละมันเริ่มมาจากเจตนา มัน รากของมันก็คือตัณหา มีตัณหา เกิดเจตนาขึ้นมาสร้างภพขึ้นมา สร้างภพขึ้นมาทันทีที่เกิดภพ จิตจะหยิบฉวยจิตขึ้นมาเรียกว่าชาติ ทันทีที่จิตหยิบฉวยจิตหรือหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมา สิ่งที่ตามมาทันทีคือทุกข์ พวกเราดูได้ไม่ละเอียดอย่างที่หลวงพ่อบอกแต่สังเกตดูเอาแบบหยาบๆพอเราอยากเราก็ลงมือปฏิบัติ พอตั้งใจปฏิบัติปุ๊บเราแน่นทันทีเลย อึดอัดทันทีเลย น่าทุกข์มันเกิดแล้ว แต่ process ของมันนะมันจะเยอะอย่างที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังนี่ ถ้าเราภาวนาละเอียดแล้วจะเห็นมันเป็นช็อตช็อตช็อตทำงานต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ ถ้าเห็นหยาบๆหน่อยก็ยังใช้ได้ เราอยากปฏิบัติเราลงมือปฏิบัติแล้วก็อึดอัดแน่น ทุกข์เกิดแล้ว ค่อยๆดูของจริงไป อย่างที่เมื่อก่อนด็อกเตอร์บอกว่า เคยวางจิตนะ มันวางไม่จริงหรอกนะ มันวางไม่จริงอ่ะ จิตมันสงบลงมาหน่อยเดียว จิตจะวางจิตได้ต้องได้ธรรมะก่อน เวลาภาวนาเราอย่าเข้าข้างตัวเองดู จริงๆอ่ะ ของเราจริงๆเป็นยังไง อย่ากลัวทุกข์ ทุกข์เป็นครู ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม แต่ก็ไม่ใช่แกล้งทำตัวให้มีความทุกข์ขึ้นมา ที่เราฝึกให้จิตตั้งมั่น เรารู้สภาวะทั้งหลายด้วยความเป็นกลาง เมื่อเราจะเข้าใจทุกข์ จิตมันไม่เกี่ยว เห็นเป็นแค่คนเห็น จิตมันก็ค่อยๆคลายออกจาก โลกไม่เห็นโลกนี้ น่าเบื่อจืดชืด พอเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายพอเบื่อหน่ายจึงคลายความยึดถือคลายความยึดถือก็หลุด พ้น ฟังอย่างเดียวไม่ได้นะไปทำเอา ตั้งใจเยอะไป แน่น ฟุ้งซ่าน จิตยังฟุ้งอยู่ เนี่ยสังเกตตัวเอง การที่มันแน่นขึ้นมามันก็คือความปรุงแต่งอย่างหนึ่ง ที่มันฟุ้งซ่านก็คือความปรุงแต่งอีกอย่างก็เป็นภพที่แตกต่างกัน ภพก็คือตัวความปรุงแต่ง สังเกตไหมพอหลวงพ่อเริ่มดูทีละคนนะพวกเราเกร็งแล้ว เสื้อสีฟ้านะเกร็ง เนี่ยพยายามสังเกตตัวเองแล้ว พยายามจะ นี่ก็คือความปรุงแต่ง ความปรุงแต่งก็คือการทำงานของจิตใจนั่นแหละ ทำไปทางดีทางไปทางชั่วหรือพยายามจะไม่ทำงาน ก็คือความปรุงแต่ง สรุปก็คือในภาพรวมพวกเราดีขึ้นนะ ในภาพรวมดีขึ้นที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อเราอย่าเดินไปข้างหน้าต่อไปอีก ฝึกจิตให้ตั้งมั่น สติระลึกรู้อะไรนะ เห็นทุกข์เห็นไตรลักษณ์ของมันไป พอเห็นแล้วใจมันจะคลายออกจากโลก ไม่มีใครสั่งจิต ให้บรรลุมรรคผลให้เข้าถึงโลกุตระได้นะ จิตบรรลุเองว่าปัญญามันแก่รอบปัญญามันเห็นทุกข์นั่นแหละไม่ได้เห็นอย่างอื่นหรอก ทุกข์เพราะไม่เที่ยงทุกข์เพราะถูกบีบคั้น ทุกข์เพราะไม่อยู่ในอำนาจบังคับ ตรงที่เห็นไตรลักษณ์นั่นแหละเรียกว่าเราเห็นทุกข์ละ หลงแล้วรู้สึกไหม ใจไหลตามถาดอาหารไปรู้สึกไหม หิวแล้วน่ะ เอ้าเทศให้ฟังเท่านี้นะ มาทำบุญวันเกิด อนุโมทนากับเขาเอา ถ่ายไว้หรือเปล่าเนี่ย ถ่ายไว้ละถ่ายแล้วก็โอเค นึกว่าจะไม่มีเนื้อหานะ เทศไปเทศมาก็มีเนื้อหา
พระธรรมเทศนาได้จบลงแล้ว ติดตามรับชมและรับฟังธรรมะดีๆเพื่อการปฏิบัติได้ทางช่องวิหารธรรม และทางช่องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้เจริญในธรรมทุกๆท่านค่ะ สาธุ